อัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกรดขณะเปลี่ยนเสาธงชาติใหม่บนยอดภูมะเขือ บนยอดภูมะเขือชายแดนไทยกัมพูชา ได้เกิดภาพประทับใจ เมื่อกองกำลังสุรนารีร่วมกับชุดทหารช่างและกำลังพล ใช้เวลากว่า สาม วัน สาม คืน สร้างเสาธงสแตนเลสถาวรขนาดใหญ่ แข็งแรง และสง่างามกว่าที่เคยมีมา ในวันเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าทึ่ง คือพระอาทิตย์ทรงกรด เปล่งประกายเหนือยอดเสาธงชาติไทย ราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน ธงชาติไทยที่โบกสะบัดบนเสาใหม่นี้ ไม่เพียงเป็นเครื่องหมายแห่งอธิปไตย หากยังเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิ ความเสียสละ และความรักชาติของทหารไทย ที่พร้อมยืนหยัดเพื่อผืนแผ่นดิน เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นการเปลี่ยนเสาธง แต่ยังเป็นภาพประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนถึงพลังศรัทธา และความรักชาติ ที่จะตราตรึงใจทุกคนที่ได้พบเห็นตลอดไป
หลาย